สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน โอ้ย ยินดีต้อนรับสู่ช่องของลุงหนวดพะเลาะพากินพาเที่ยวมาชมธรรมชาติครับผมท่ามกลางฝนตกปล่อยๆอากาศวันนี้ ห้าหกองศา ยังหนาวอยู่ นกก็มารออาหาร ลุงต้องให้อาหารนกก่อนนะ เอ้า พูดจะไม่ขาดทำลงมาแล้ว ตามก้นครับตามตลอดเลยตามอยู่สวนหลังบ้านลุงทำงาน สวนหลังบ้านก็ทำไม่ได้ตัวเนี้ย เนี้ยตามอยู่เนี้ย ไปกินข้าว ต้องให้กินครับต้องนั่งรอต้องให้เขากินอย่างนี้ถ้าไม่ให้กินแบบแบบนี้นะ โดนแย่งหมด สักพักนกกระตัวก็ลงมานี่เห็นอย่างเงี้ย เนี่ยฝนตกแล้วนี่ ปะอุ้ยเขาลงกันปะตกแล้วฝน เนี่ย เมื่อเช้าเจ้ากระตัวก็ไปกินไปได้อีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็มีตัวหนึ่งมันอย่างเงี้ยแหละมากินมากินอีกรอบหนึ่งไปแล้ว นี่ รอบที่สองแล้ววันนี้ อ่าฝนไปตกตกอย่างนี้นะ ทั้งฝนทั้งหิมะทั้งอะไรตกไปหมดครับตกแถวภูเขา มีเมื่อวานนี้ครบรอบ อ่าเขาว่าอากาศ หนาวเย็น ไม่เคยมีมาเมื่อก่อนในครบรอบสิบแปดปีครับเพิ่งครั้งแรก นะ เนี่ย ฟ้า จับกล้องในกล้องไม่ชัดกล้องไม่ชัดแล้วนี่เห็นไหม ความเย็น อ่ะชมกันหน่อยนะจะจะนกเปียกก็เปียกเจ้า สายฝนโปรยถูกหน้ากล้องครับก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็ไม่ว่ากันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่ค่อยชัดเลยนั่นนั่นสิเป็นมัวแล้วนะ โอ้ยตาย เจอฝน อากาศว่าป้าบอบอ อ่ะน้องนกก็หิวข้าวเนาะ หิวไหม อืม หิวมาคนเดียวแฟนก็ไม่มาด้วย แฟนไปไหน แฟนไปไหนแฟนไปไหน หืม คุณ กาล่าเจ้ากาล่ารออยู่ข้างหลังนั่นกาล่า สีชมพูจับอยู่นะ ไปลุงก็ให้กินบนบ้านก่อนเนาะฝนตกแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าในบ้านไปเข้าในบ้าน บ้านหลังนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตหมุนหน้ากล้องหน่อยครับหมุนหน้ากล้องหมุนหน้ากล้องโอ้ยตายเดี๋ยวให้กินบนบ้านก่อน ฝนตกฝนตก มาเข้ามาลงมา เร็วๆนะรีบๆนะสักพักก็เจ้ากับตัวจะมาแย่งกินแล้วไม่ได้กินแล้วนะ แต่ตัวมาทีทีมาเป็นฝูงฝูงอะ เดี๋ยวให้ คนด้านหลัง หลังนี้ให้เจ้ากาล่าสีชมพู มาลงมาเร็วมา มา เออมาแล้ว ปกตินะเขามากินเป็นคู่ๆนะ เออตัวนี้มาคนมาตัวเดียวแฟนไปไหนไม่รู้แฟนเขาตัวสีเขียวครับ สีเขียวแดงนี่ตัวผู้ เขียวทั้งตัวนะตัวเมีย ปกติมามาด้วยกันนะไม่เห็นมาด้วยกันเลย โอ้ยตกเปียกหมด ให้ลุงให้กินไปตะกี้นี้จนโดนเจ้ากาล่ามาแย่ง แย่งกินหมดแล้ว เออเห็นไหมถ้าไม่ไม่ยินเฝ้านะครับไปเลย นกกาล่าสีชมพู มันแย่งไปแล้วนนนนคาบอะไรมาไม่รู้นั่น ขาวๆนั่นมาแล้วนั่นนั่นหล่นแล้วนั่น หัวหน้าหัวหน้าแก๊ง อีตัวสีเขียวให้กินตะกี้นี้เลยไม่ได้กินเลยมากันเต็มเลยนั่นแป๊บเดียว เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ยครับถ้าถ้ามายืนเฝ้านะถ้ายืนเฝ้าเขาถึงจะอิ่มถ้ามายืนเฝ้านะไปเลย คู่แข่งเยอะ นี่ตัวเนี้ย หัวหน้านี่หัวหัวหน้าตัวนี้มากิน มาขอ ทุกเช้าทุกเย็น คาบอะไรมาเราไปเจอกี้นี่ ไปพระเจ้าสักพักก็กินต่ออีกนะไม่ไหวแล้วโอ้ย งานก็ลุงต้องทำงานต่อก่อนเนาะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไป ตอนนี้ก่อนละพระเจ้าไป เจ้ากาล่าไม่ไม่ไม่กล้าลงมาเลยทีนี้เห็น ลุงอยู่ตรงนี้ ไป โอเคนะครับ ลุงก็ไปทำงานต่อกันนะฝนตกตกมาปล่อยๆอยู่เนี่ยเปียกแล้ว <laughs> ให้น้องๆกินอาหารอิ่มกันละกินอยู่นะกินอยู่ก็มี โอเคนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะ โอเค ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ